ป๊า
พาบุญ
เอง สาธุ
สาธุ ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะ
วัดลม
อะไรนะ
วัด
วัดอะไรนะ
วัดลม
สว่าง
สว่างลม
อารมณ์นะคะที่จังหวัดนครปฐมนะฮะนครชัยศรีนี้ฮะหลังจากที่เราแวะไปวัดศรีสาทองมาแล้วนะเราก็เลยแวะมาวัดสว่างอารมณ์เลยเพื่อมีโอกาสได้กราบหลวงพ่อแป๊ะนะฮะซึ่งผมก็ไม่เคยมากราบท่านนะวันนี้จะเป็นวันแรกที่มาเที่ยววัดสว่างอารมณ์แล้วก็มากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้เป็นยังไงครั้งแรกเหมือนกันเราไปดูด้วยกัน โอเคไหมคะ จะไปไหนอ่ะ
ไปซื้อไอติมรถ
ซื้อไอติมหลอดนะฮะยังตามหาไอติมหลอดอยู่เลยนะคะ
ใช่
หาได้ไหมหาได้ไหม
ได้
จ้าดีๆจ้าสวยๆจ้าดีๆจ้าตรงๆเอาใหม่
อืม
จ้าจ้าจ้าก่อนทูจ้าหลวงปู่ ให้ขวัญสาธุ ทุ
เคยมายังอ่ะ
ครั้งแรกเลยครับหลวงพ่อ
แล้วมาถึงได้ไง
พอดีไปวัด ศรีสาทองมาครับ
อ๋อเอง สาธุ
สาธุไป ตอนนี้นะฮะเราก็ได้กราบหลวงพ่อแปะนะฮะเจ้าอาวาสเสร็จแล้วมาครั้งแรกก็เจอเลยค่ะ เดี๋ยวมา จริงๆอ่ะถือว่าโชคดีนะครับไม่คิดว่าจะเจอท่านนะมาก็บังเอิญได้เจอท่านนะแล้วก็ได้เช่า บูชานะฮะ เบี้ยแก้มา ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เจือนะฮะอาจารย์ผมเหมือนกันก็เลยเช่าเบี้ยของท่านมาหน่อย นะครับเป็นอันนี้เป็นเบี้ยเงินนะฮะเช่ามา2 เม็ด นะ ให้ป้าป้ากับดาลินนะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบครับก็เลยเอาวัวธนูมาสักหน่อย แต่ท่านใจดีครับแถมตะกรุดมาให้เฉยเลย นะท่านเมตตา เมื่อกี้ใส่ตังค์มาให้ดารินด้วย100ซึ่งสตังค์นี้ท่านบอกให้เก็บไว้เราเก็บไว้แล้วแต่เดี๋ยวดารินจะไปทำบุญต่อใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคไป อะไร
ว่าเขาใส่หน้าเราเลย
อะไรนะ ไม่โดน
เขาใส่หน้าเราเลย
เขามาหาเฉยๆ
อร่อยไหมคะ
เขาตอบไหมอ่ะ
ต่อ
อร่อยครับใช่ป่ะ ตัวใหญ่ไหม
อีกครับ
ครับ เราไปล้างมือ ตอนนี้นะฮะเราก็ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดสว่างอารมณ์เสร็จแล้วแล้วยังเจอหลวงพ่อแป๊ะด้วยนะครับวันนี้โชคดีมากเป็นครั้งแรกที่มานะฮะ เจอท่านพอดีก็เลย โชคดีท่านให้เขาเรียกอะไรเงินขวัญถุงดารินมาด้วยนะครับแต่ก็ให้ดารินทำบุญนะครับ ช่วยวัดต่อไปนะวันนี้สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกอย่าลืมอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืม
ฝากดูใครคะ
ฝากดูตาป้าผ้าบุญ
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อย่าลืมปิ๊กปีปิ๊ก1 2 3กดท้องแบงค์ที่รุดหอยออกช่างไส้
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
อย่าลืมยาถ่าย
จ้าชายจ้าชาย1 2 3นี่นะคะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ